สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาปล่อยควายเลี้ยงพี่น้อง ปล่อยควายเลี้ยงคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเลี้ยงควายมื้อนี้ เปลี่ยนจากงัวมาเลี้ยงควายพี่น้อง มันเลี้ยงหลายอย่าง มันก็เลยได้กลับไปกลับมา บางเทื่อลูกอีกผู้หนึ่งหน้าที่หนึ่งให้เลี้ยงควายก็ไปธุระพี่น้อง ก็บักเฒ่าๆนี่ก็ได้มารับผิดชอบอีกคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่ามันมีลูกหลายคน ลูกเขยนั่นให้เลี้ยงควายพี่น้อง ให้เลี้ยงควาย ซื้อควายให้เลี้ยง ควายสามสี่โตนี่แหละ แม่ใหญ่มันน่ะมันมีสี่แม่ แม่ที่ผลิตลูกได้น่ะ พุ้นแม่หนึ่งพี่น้อง แล้วลูกอีกสามโตเป็นเจ็ดโต ก็เป็นหน้าที่ของลูกเขยพี่น้องเลี้ยงควายนี่ แต่ว่าเลี้ยงงัวก็เป็นหน้าที่ของลูกชายพี่น้อง ลูกชายหล้า มื้อนี้มันมาเลี้ยงอยู่ ก็บังเอิญมื้อนี้พัดมาเลี้ยงควายพี่น้อง ลูกเขยพัดไปเฮ็ดงานของมัน มันไปรับอิหยังบุ รับตัดไม้เขาไว้ ก็บ่ายมาก็ยังบ่เห็นเขาเลี้ยง เห็นเขามาปล่อยอยู่ ก็ยังบ่แล้วงานมัน ก็เลยได้มาปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาปล่อยคือเก่านั่นล่ะ คันเฮาสิปล่อยถิ่มมันบ่ได้เด้ เขาไปเฮ็ดเวียก ผู้เด็กน้อยเลี้ยงใหม่มันก็บ่อยากใส่ใจปานใดเด้ กับงัวกับควายมันบ่เข้าใจปานใด ลูกเขยมันก็บ่เคยเลี้ยงจักเทื่อ ก็มาฝึกให้มันเลี้ยง หัดให้เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็น ลางเทื่อเขาบ่มีทางไปทางอื่น ก็ให้เขาเฮ็ดนำงัวนำควายนั่นก็พอได้แก้อยู่ แต่ว่ามันก็ยังหัดใหม่อยู่พี่น้อง มันก็ยังบ่เข้าใจคัก การเลี้ยงควายนี่ มันต้องมีเวลาให้เวลาเขาเด้พี่น้อง คือยามมื้อเช้านี่ต้องเอามาล่ามมาเลี้ยงแต่เช้า หรือมาล่ามไว้ ล่ามแต่เช้าฮอด 9 โมง 10 โมง 11 โมงพุ้นล่ะ ถ้ามันแดดแฮงก็ 10 โมงก็เอาลงแช่น้ำมัดใส่ฮ่มไว้ ถ้ามันบ่แดดแฮงก็ 11 โมงไป ถ้ามันครึ้มก็ฮอดเที่ยงได้อยู่ เพราะว่าควายเนี่ยมันมักน้ำเด้พี่น้อง มันบ่ได้มักแดดคืองัวเด้ เป็นเวลาพี่น้อง คันเฮาเข้าใจแล้วมันก็เลี้ยงเป็นเวลา หลังจากมันฮอด 10 โมงแล้วก็เอาเข้าลงน้ำแช่น้ำ แล้วก็เข้าฮ่มนอนไว้ฮ่มไว้ บ่ได้เฮ็ดหยังมันพี่น้อง เอาไว้ในฮ่มนั่นล่ะ ควายมันสิบ่หากินดอกยามเที่ยง พู้นรอบบ่ายๆพุ้นพี่น้อง เฮามีเวียกมีหยังก็ไปซะ แต่ว่าไปก็ต้องกำหนดเวลาพี่น้อง บ่แม่นว่าไปล่วงไปเลยเด้ 3 โมงต้องมา 3 โมงต้องกลับมา แดดอ่อนๆ กลับมาก็ต้องมาปล่อยงัวพี่น้อง งานอื่นบ่แล้วก็ซ่างต้องกลับมา เพราะว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วมันเป็นเวลาพี่น้อง มันคนละเวลากัน มาปล่อยเลี้ยงคราวเดียวพี่น้อง ถ้าเฮาปล่อยเลี้ยงนะ มายืนเลี้ยงนำมัน หาหม่องมันมีหญ้าให้มันกินคราวเดียว มันกินบ่โดนมันก็อิ่ม มันบ่ได้ใช้เวลาหลายดอก แต่ว่าให้เฮาบริหารเวลาให้มันถูกเข้าใจกับเวลามันพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเลี้ยงควายคือสิเข้าใจอยู่พี่น้อง เลี้ยงควายสมัยใหม่บ่คือสมัยเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สมัยเก่านั่นห่อข้าวไปเด้ ห่อข้าวไปเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง ไปเลี้ยงควาย ห่อข้าวไป ย่างนำก้นมันเบิดมื้อ มันหั้นเมื่อย เฮ็ดแบบนั้นมันเมื่อย เลี้ยงสมัยใหม่ก็มีสวนหญ้าพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ ตัดหญ้าให้มันกิน ก็เอามาปล่อยเป็นเวลา ปล่อยมื้อละชั่วโมงพี่น้อง เอามาล่ามถิ่มไว้แต่เช้า เอาเข้าเมือตัดหญ้าใส่คอกไว้ ให้มันนอนอยู่ในคอกก็ได้ ถ้าเฮามีหญ้า บ่ายๆ มาเฮาเอาลงน้ำแล้วเฮาก็เอามาปล่อยเลี้ยงจักชั่วโมงหนึ่งให้มันคลายเครียดพี่น้อง มันต้องคลายเครียด เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแม่พันธุ์นี่ เลี้ยงควายเอาลูกนี่ บ่แม่นว่าสิขังจ้องอยู่เบิดมื้อเด้ บ่แม่นเด้พี่น้อง ก็ให้เวลามัน ก็ฟาร์มอื่นเขาก็ขังคือกัน แต่ว่าสำหรับฟาร์มของผม ผมเฮ็ดแบบนี้ บริหารแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ละฟาร์มมันก็บ่คือกันเด้ บางฟาร์มเขาเจ้าก็ขังไว้เบิดมื้อเบิดเว็นเด้ เขาเอาลงน้ำก็ไปขังคือเก่า แต่ของผมมันต้องใช้บริหารแหน่จักหน่อย ให้งัวให้ควายมันย่างได้พี่น้อง ให้มันย่าง ให้มันหาย่างออกกำลังกายแหน่ เฮาอย่าขังอย่างเดียว มันเครียด คือคนนี่แหละ นอนอยู่แต่เฮือนหลาย บ่ได้ไปทางอื่นก็บ่เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง งัวควายมันก็คือกันนั่นล่ะ ว่ามื้อนี้ออกมาปล่อยพี่น้อง ออกมาปล่อย อันเด็กน้อยมันบ่ได้เด้ มันบ่ได้คิดว่าของเฮามีราคาเด้ มันคิดว่างานที่มันไปรับเหมานั่นได้เงินหลายกว่าอันนี้ มันยังเข้าใจผิดอยู่ งานที่เฮาไปรับเหมานั่น เฮ็ดนั่นอย่างหลายก็บ่ได้ บ่เกิน 1,000 2,000 พี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮ็ดนำงัวนำควายมูลค่ามันเป็นแสนพุ้นเด้ อยู่นี่มันตก 200,000 เกือบ 300,000 พุ้นเด้ 300,000 นี่ป๋าถิ่มแล้วไปเอาอันราคาอันด้ามพันนี่ โอ้ย มันก็คือคิดผิดผมว่า แม่นอยู่ ไปรับจ็อบก็ต้องถึงเวลาต้องมา มาหางัวหาควายเจ้าของ บ่แม่นจ่มเด้อพี่น้องเด้อ เว้าแนวทางการเลี้ยงให้ฟัง อันผู้ใดเขามาศึกษา เขามาอันเบิ่งคลิปแล้วก็ วิธีเลี้ยงควายเพิ่นเลี้ยงจั่งซี้น้อ เพิ่นว่า เวลาเพิ่นจะสิได้ฮู้เวลาพี่น้อง ลางเทื่อเฮาไปซื้อมาเลี้ยงมันสิได้ฮู้จักเวลา คันเฮาบริหารเวลาเป็นมันบ่ได้ยากพี่น้อง ยามมื้อเช้าตื่นแต่ดึก ตี 5 ตื่นแล้วออกไปล่ามควาย มันบ่มักแดด ล่ามกินน้ำค้างโลดพี่น้อง ยามมื้อเช้าล่ามไว้โลด ถิ่มไว้หลักเดียว ฮอดแปเที่ยงพุ้นจั่งเอาลงน้ำ เอาลงน้ำแล้วก็เอามาเข้าฮ่มไว้ เฮาอยากไปเฮ็ดหยังก็ไปละบาดนี้ แต่ว่าอย่าไปแต่ล่วง อย่าไปล่วงไปเลยพี่น้อง คันไปกินเหล้า ไปเข้าวงเหล้าแล้วเมาแล้วลืมฮอดควาย ปาควายถิ่มแล้วบ่เป็นท่าแนวนั้น ก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเด้พี่น้อง การเลี้ยงควาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ต้องมีความรับผิดชอบสูงพร้อม ต้องเข้าใจว่าเฮามีสิ่งของ ไปอย่าล่วงอย่าเลยอย่าลืม นอกจากเฮามีธุระไปเบิดมื้อ มื้อนี้บ่ได้อยู่เด้อ มื้อนี้เด้อ เจ้าเบิ่งแทนแหน่เด้อ มันต้องบอก ต้องสั่งกัน เขาผู้อยู่ก็สิได้เบิ่งให้ ไปแบบบ่ฮู้จักทางมาเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลี้ยงควายบ่ได้เด้ คันเฮาจักเลี้ยงควาย หันมาเลี้ยงควาย ซื้อควายมาเลี้ยง ต้องให้ว่ามีเวลา เฮาสิเฮ็ดได้บ่ เฮาเฮ็ดได้บ่แบบนี้ คันเฮ็ดแบบนี้ได้ก็ถือว่าเลี้ยงสัตว์ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ คันบ่มีบริหารเวลาบ่เป็นนั่น ล่ามหลักเดียวแปดแปดอยู่ น้ำก็บ่ได้กิน น้ำก็บ่ได้นอน โอ้ย มันบ่ใหญ่บ่พีเด้พี่น้อง นี่มีแต่สิเสี่ยงสิขาดทุนเด้ ถ้าเลี้ยงถืกเวลามันนี่อ้วนตั๊ว อ้วนงามพร้อม ให้ลูกให้เต้าดีพร้อม งัวก็ควายก็อ้วนดี บ่จ่อย มันกิน อันควายแฮ่งเลี้ยงง่ายพี่น้อง เลี้ยงง่าย มันกินนิดเดียวมันก็อิ่ม แล้วมันกินหญ้าบ่เลือกพร้อม แต่ว่างัวยังเลือกอยู่เด้ งัวนี่ ควายนี่กินหญ้าบ่เงยเด้ งัวยังย่างอยู่เด้ เลี้ยงงัวนี่ ควายนี่บ่ย่างพี่น้อง มันก็ย่างอยู่ แต่ว่ามันว่าสิย่างวับๆ คืองัว แต่ว่างัวน่ะ ห้วย ดากบ่จ้ำแป้นแล้วนำ ผมเลี้ยงมาแต่สมัยแต่กี้นี่ยังบ่มีสวนหญ้าพี่น้องเอ้ย ลำบาก ฝนตกก็บ่ได้เซาเด้ แข่งฟ้าแข่งฝนไป ไปเลี้ยงทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปไกลๆ พุ้น หันอยู่ใกล้มันก็เบิดหญ้า ก็ต้องออกไปไกลๆ บัดไปไกล บัดลางเทื่อฝนตกมา เฮาก็มาบ่ทัน ก็แข่งฝนมาพี่น้อง ลำบาก ก็เลยว่าเลี้ยงมาฮู้จักแนวทางการเลี้ยง ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ฮู้จัก ทุกข์ก็ฮู้จัก ยากก็ฮู้จักล่ะพี่น้อง ก็เลยมาหันมาเฮ็ดสวนหญ้า มาปลูกหญ้า พาลูกเต้าเลี้ยงแบบสมัยใหม่ เลี้ยงแบบปลูกหญ้าให้กิน ก็เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ ก็บ่เมื่อยปานใด คันเข้าใจแล้วบ่เมื่อย นี่ ให้มันอันบ่อยากเอามาปล่อยยามมื้อแลงจั่งซี้ก็ตัดหญ้ามาให้กิน ก็แต่ว่าอย่าให้อยู่คู่มื้อ สองสามมื้อ ขังไว้ทีหนึ่งได้อยู่ แต่ว่าหั้นขังคู่มื้อบ่ได้ หั้นมื้อใดมีธุระจั่งซี้ เอาเข้าคอกตะเว็นโลดพี่น้อง 3 โมงเอาเข้าคอกโลด ตัดหญ้าบ่พอ 30 นาทีพี่น้อง เพราะว่าหญ้าปลูกบ่คือหญ้าไปหานำคันนาเด้ หั้นไปหาตัดนำคันนาน่ะเบิดมื้อก็บ่ได้พอล้อเด้ หั้นอันนี้หญ้าปลูกเฮายู้ล้อมากับเครื่องตัดหญ้า ตัดบ่พอชั่วโมง ถิ่มใส่ฮางไว้ อยากไปธุระไสก็ไปพี่น้อง บ่แม่นจ่มเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นจ่มให้ฟังเด้ มาเว้าแนวทางให้ฟัง แต่ว่ามันทำนองจ่มซื่อๆ พี่น้อง มันก็คือเพลงนี่แหละ มันก็มีเพลงช้าเพลงไวเนาะ เพลงแหล่เพลงบ่นคือกันนี่แหละกับเฮากัน <laughs> เว้าก็ได้พี่น้อง มันก็คือว่าจ่ม มันบ่แม่นดอกพี่น้อง เฮาก็เว้าแนวทางให้ แต่ว่ามันได้ทำนองจ่มซื่อเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่รำคาญปานใดดอกเนาะ มีสาระก็จั่งเอา บ่มีสาระก็เอาหูทวนลมไปพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ